สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้านสเตชันนะครับ วันนี้เรามาที่เมกะพลาซ่านะฮะสะพานเหล็กแล้วก็จะมาแวะเวียนที่ร้านของตาโบนะครับสปิริตอะไรนะ Spirit Toy Spirit Toy and Model ชอบไปนึกถึง Spirit Channel ทุกทีเลย วันนี้เราจะมาลองเล่น Ichiban Kuji กันนะฮะ ว่าที่ร้านตาโบเนี่ยเขามีหรือเปล่าเล่นเองด้วยรอบนี้ไม่พึ่งพาไอโบแล้ว เดี๋ยวมาลองดูกันว่าวันนี้มันอยู่ร้านหรือเปล่า
พอใจยัง
แล้วทำไมต้องแต่งเป็น doraemon ด้วยวะ
ก็มึงบอกมึงจะมาเปิด doraemon เนี่ย
ก็กูโทรมาถามแล้วมึงบอกว่าที่ร้านมึงเหลือแต่ doraemon อ่ะ
ก็
เนี่ยฉลากเนี่ยเห็นไหมตั้งโชว์อยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมไม่รู้
มันเหลือรางวัลดีอย่างเดียวไงวันรางวัลดีๆก็เหลือรางวัล
มันมีแต่โดเรมอนอ่ะ
doraemon ไง
เหลือแต่ doraemon นะด้วยสภาพเนี่ยต้องแต่งตัวแบบเอามาเป็นมัสคอตขายของ
ร้านเขาปิดนะกูต้องเปิดมาเพื่อมึงเนี่ย
เอ้าก็จะเล่นไงอยากเล่น
ถ้าดูที่ต้องแต่งตัวมาแบบพร้อมมาขายให้กับ โอ้ยเอามาเดี๋ยววันนี้อยากเปิดกี่ใบครับ
เขาเปิดกันกี่ใบวะปกติ
แล้วแต่ใบไปจะเริ่มกี่ใบ
เหรอใบเท่าไหร่ doraemon ใบเท่าไหร่
doraemon ใบหนึ่ง 480 บาท
480 เยอะโคตรแพงเลยครึ่งใบได้ไหม240
ทุย
เปิดแง้มนิดนึงไงไม่ได้นะเก็บคืนอะไรเงี้ย
โอ้โหเอาวันนี้เอากี่ใบมา
มาตรฐานทั่วไปเท่าไหร่10 ใบป่ะ
10 ใบเอางี้ตามสูตรญี่ปุ่นเขาจะเปิดกันทีละ3
ฮะ ทำไม
3แล้วก็2 2
3 3 2 2ออกก็10พอดี
10พอดีแล้วเรามาดูว่าจะได้รางวัลไหมวันนี้ไปคาดการณ์รางวัลมีรางวัลนี่ที่ยังเหลืออยู่มีรางวัล A 1ใบ B 2 C 2คือที่เหลือก็โอเคก็เป็นเรื่อยเปื่อยไป รางวัลใหญ่สุดอ่ะเป็น A เนี่ยเหลือแค่เพียง1รางวัลเท่านั้น
โอ้โหไม่เหลือน้อยอ่ะ
ก็มันก็เหลือน้อยอะนะ
ไม่ค่อยให้ลุ้นเลยว่ะแล้วสถิติที่เคยจำได้ไหมสถิติเก่ากูอะ เปิดทั้งหมดตอนนี้นะสะสมไปแล้ว32ใบไม่ได้อะไรเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นสถิติถ้าเพิ่มอีก10ใบนี่สถิติใหม่เลยนะ42ใบเนี่ยสะสมไปไงสะสมยอด
วันนี้ตั้งใจเอารางวัลอะไร
มีรางวัลใหญ่อันเดียวก็ต้องเอา A ดิ
ขอเงินก่อน
เอาเป๋าตังก่อนเขาตังอยู่ข้างใน
<laughs> จ่ายมา
อะไรวะ
ทุกครั้งไม่ทุกครั้งเนี่ยคือไม้อ่ะ คือเล่นของเราฟรีไง เป็นแบบเหมือนแขกรับเชิญไงมีหน้าที่เปิดไง ครั้งนี้แบบมาถึงหน้าร้านแล้ว
เอาบัตรเครดิตนะรับมะ
รับหมดครับโอ้โหซื้อเยอะขนาดนี้รับครับ
รับด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
บัตรเครดิต
<laughs> ขอบคุณนะครับ
โอ้เก็บบัตรเครดิตก่อน
เก็บบัตรแล้วเอาเก็บบัตรแล้วเหรอนะ
เก็บแล้วดิก็รูดเสร็จแล้วก็เก็บแล้วดิ
อ่ะโอเคนี่เราก็มาเป็น doraemon ตะเดน
โปสการ์ดโดราเอมอนราคา480
ต้องนี้
บาท
เดี๋ยวเราโปสการ์ด doraemon นะครับอันนี้คือตัว ฉลากนะครับแต่ก่อนจะซื้อฉลากเราต้องอะไรครับ
โปสการ์ดไง
โปสการ์ดนะครับ10ใบ
ใบละ480
4,800
โอ้โปสการ์ดบ้าอะไรโคตรแพง
นะอันนี้นะ ทีละ10ใบรับได้นะครับ
โอ้
เดี๋ยวเราเปิดข้างในก่อนนี่ข้างใน นี่ยังเหลือรางวัลอยู่ดูรางวัลนี่รางวัลก็จะมีรางวัลนี่อันนี้ร้านไม่ต้องพูดเราลุ้น A
ร้านต้องเหมาแผงใช่ไหม
B B ใช่ป่ะ
มี B เป็นแก้ว C
หรือ C
C อยู่ไหนวะ
C อยู่ข้างหลังเป็นจาน
จานเลยเหรอใหญ่เหมือนกันนะ
จานจานจาน D
D เป็นอะไรอ่ะ
E F
D เป็นอะไรไม่รู้แล้วก็
D D เป็นจานเล็กๆครับ
อ๋อเหมือนจานใส่ขนมเงี้ยนะ
E ก็จะเป็น
คล้ายๆภาชนะเหรอ
แล้วก็ตัว F จะเป็นพวงกุญแจ
ว่าภาชนะเยอะแน่เลยซับน้ำตา
มา เอามาก่อนกี่ใบ3 ใบ
สาม ใบ
ไหนหยิบก่อน3ใบสิ
นี่ไง1 2 3
โอ้โห
ทีละ3 3 2 2
อันนี้วันนี้ผมจะไม่จับนะผมจะไม่แตะนะเพราะว่าวันนี้ไปจะอะไรครับวันนี้ไปทำอะไร
ทำไมนะ
ไปจะอะไรนะเรียกว่าอะไรนะวันนี้จะแบบ
อ๋อสะสมสถิติไง
สะสมสถิติ
32 ใบแล้วตอนนี้สถิติที่ทำไว้ไม่ได้อะไรเลย
อ่ะมา
<laughs> ใบแรก
ใบแรกช้าๆช้าๆ
เอา A ใช่ไหม
A สิ ไอ้เหี้ยอะไรของมึง
อุ้ย A
มึงมาลาดกูมึงมาลาดกู
A
ไอ้ไป มึงมาลาดกูมึงมาเปิด
ทำไมอ่ะ ถล่มยับ ไปร้านคนอื่นแม่งไม่เคยได้เลยไปร้านคนรู้จักเนี่ยดีที่สุด <laughs> อ่ะใบต่อมา
ดูหน้ากู
มีเอเหลืออีกตัวไหม
ไม่มีแล้ว
โอ้โหไม่หนุกเลยอ่ะ
ก็ถ้าปันได้ก็ B กับ C อ่ะ
แล้ว refund คืนได้ไหมไม่เอาแล้ว <laughs> ได้แล้วจบ
บ้าจ่ายเงินแล้วเราติดไปอ่ะ
อะไรวะ บอกแล้วให้จ่ายครึ่งหนึ่งก่อนใบที่สอง E
E
E แล้ววะผ้าเช็ดหน้า
E ผ้าเช็ดหน้า
ไม่มีปัญหาแล้วได้ A สบายใจแล้ว
อะไรต่อ
มา B สักหน่อยไหมแก้ว
โอ้โห
C C คืออะไรวะ
จาน
โหจานใหญ่ด้วย
เฮ้ยอะไรวะมาถึงเปิดปุ๊บได้
สามใบแรกก็
A
A C
ดีนะที่แบบว่าเก็บเงินก่อน10 ใบ คือถ้ามันเก็บไปเก็บเงินก่อนนี่คือ
ถ้าเก็บทีละใบเนี่ยโอ้โหเลิกเล่นเลยทีเดียวจบ แสดงว่าถ้าเหมือนกับว่าถ้าดูกันอยู่เนี่ยจริงๆเล่นใบเดียวก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ก็คือจะบอกว่าใบเดียวก็ยังมีสิทธิ์ได้
เออ เออ
ตอนนี้ได้รางวัล C กับรางวัล A
ใช่ที่ใหญ่ๆนั้นแล้วก็มี
ตอน
E อันหนึ่งเอ้า
มาต่อมาเลย
จ่ายตังค์แล้วก็ต้องเล่นให้ครบ <laughs> สนุกจริงๆเลยอะมาจับร้านคนรู้จักเนี่ย
ตอน ขอบคุณครับทำไมไปร้าน
เออ
YUMEYA ไปร้านเด็กขับทำไมมึงไม่ทำอย่างนี้กับกูว่าแบบเฮ้ยโป้งโป้งก็จบเลยเลิก
เออนะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
อ่ะ ต่ออีก3ใบ
โอ้คนขายน้ำตาไหลเลย
ด
โอ้โหีดี
ดีแล้ววะจานเล็กจานเล็ก
ดีจานเล็กป่ะ
ต่อไปใบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เฮ้ยดีแหม
ดี รางวัลเราต้องการอะไรนะ B
ต้องการ B อยากได้ B แล้ว
B
F
E
ได้ทุกอันเลยนะเนี่ย
F ได้ทุกอันละ
เออ
ขาด B
อยากได้ B เพราะว่า A เหลือตัวเดียวแล้วหมดแล้วด้วยได้แล้ว
คือ คือกูใส่ doraemon แล้วมึงเหมือนเอา A มาให้อ่ะมาให้
เออ
มาไม่เป็นไร
อ่ะจับต่อจับต่อ
โอ้อะ
สอง สองสองเหรอ
2-2ปะ
จ่ายตังค์แล้วก็ต้องเอาให้ครบ
มาหา B หา B หา B
ไปไหนก็ไม่รู้
หา B ใบหนึ่ง
ทีละสองเดี๋ยวเอาเป็นทีละสี่เลย
เอาสองก็สองก่อนสองก่อนโอ้สองก่อน
สองก่อนอ่ะสอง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 เออค่อยๆลุ้นกันไป
ใจเย็นๆ
อยากได้ A อีกอ่ะไม่มีอีกเหรอเปิดแผงใหม่ได้ไหม
มันมีแล้ว
หมดแล้วเหรอ
E
E อ่ะใบต่อมา
B เปล่า B
B B D
D
โหไม่หนุกเลยอ่ะโบ
แต่บอกให้นะพอเงินตัวเองเนี่ยดวงดีดี
นะ แน่นอนอยู่แล้ว
พอเป็นเงินกูเนี่ยดวงไม่เห็นดีอย่างนี้เลย
เนี่ยตอนนี้กูมองในตู้อ่ะ B มันเป็นแก้วใช่ไหมแล้วมันเหลืออยู่สองใบแล้วมันมีสองลายเนี่ยเดี๋ยวสองใบสุดท้ายเนี่ย B สองใบเลย
เอาที่สบายใจ
เอ้ยต้องได้ดิวะ
มาเปิด
F
F มาจบ
อีกอย่างวะ B D B F โหแม่งดวงดีแค่ใบแรกใบเดียว
มึงได้ A นี่คือดีแล้วจาก
เอามาดูหน่อยไหมเอาดูหน่อยไหมเผื่อ
เดี๋ยวดูรางวัลที่พี่ไปได้ทั้งหมดว่าได้อะไรบ้างดีกว่าไป
เออ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตอน หรือไม่ก็
เออ
ได้รางวัลอะไร F F เป็นยังไงเอ่ยดู
เออ
อุบาทไหมเนี่ย
อุบาทชิบหาย
ปุ๊บอุ้ยนี่ไงรางวัล F นี่มึงซื้อของกู
อืม
<laughs> ต้องเล่นขนาดนี้เนี่ย
เออเล่นใหญ่เล่นใหญ่
ต่อไป
อ่ะต่อไปต่อไปต่อไป
รางวัลอะไรนะ
จานเล็กจานเล็ก
จานเล็ก
อืม
รางวัล E
อืม
ตึ๊ดตึ๊ด
เออ
โนบิตะเราจะช่วยนายด้วยการซับน้ำตาด้วยภาชนะ2 อัน ถ้านายโดนใจแอนแกล้งเราเอาภาชนะซับน้ำตาได้เลย
เออ เออโอเคดีดีดีอ่ะต่อต่อต่อ
พอใจไหม 4,800 นี่มึงคุ้มนะกูต้องมาเล่นอย่างนี้กับมึงเนี่ย
ผมตรงเล่นใหญ่นั่นแหละ
เอามาต่อ
เออ
เอามา
อ่ะต่อ
โอ้โหนี่รางวัลอะไรนะรางวัลนี้
ทำไมแล้ววะ
รางวัลดี
ดีดีดีด็อกดีด็อกจานจานเล็กจานเล็ก
โอ้โห โนบิตะนายหิวข้าวเปล่า
เออ อืม
เรามีนี่เลยจาน
จานอะไรดี
อิ่มไม่วันหมด จานของหวานอร่อยเด็ด
โอ้
จาน มีไว้ขิง นายใส่ปุ๊บเนี่ยจานจะมีคุณสมบัติเนี่ยไปขิงชาวบ้านได้หมดเลยอาหารจะอร่อย
เออ เออ
ไม่มีวันหมดด้วย พอใจยังโนบิตะ
พอละ
นี่นายรางวัลสี จานไปไหนก็ได้
จะบ้า <laughs> จะไปไหน
ก็ใส่แล้วจะไปยุโรปไปอเมริกาก็ได้
โอ้ นึกว่าจานกินอะไรก็ได้
โนบิตะนายไม่เข้าใจเหรอเนี่ยให้เนี่ยของวิเศษเลยเนี่ยจาน
โอ้ เออจาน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 
อ่ะโอเค
อ่ะสุดท้ายแล้ว
นี่นายถ้าเราไม่อยู่เรามีตัวแทน doraemon มินิ
โดรามินิอะนะ
ใช่นี่ไงโดรามินิ
เออ
นายเนี่ยสามารถแกะออกมา
ต้องเป็นมินิโดล่าเดี๋ยวว่าชื่อเออมินิโดล่า
มิโนล่าเนี่ยนายก็เอาไปใช้งานไงเผื่อเราไป
เออ โอ้
พักร้อนเหนื่อย
มีพักร้อนด้วย
ที่แกะของอยู่นั่นแหละ แล้วดวงดีเกินไปเนี่ย
เออเอามาเอามาเอามาครบแล้ว ถล่มยับแล้ว
นะก็
อืม
บอกให้เลยว่าอันนี้มันก็ เรียกว่าดวงอะนะ
อืม
อย่าไปคิดมาก
ไม่น่าจ่าย10ใบเลยเมื่อกี้น่าจ่ายใบเดียวกัน แล้วได้ตัวเดียวแล้วเราเยอะแบบถักถางเลยนี่ใบเดียวก็ได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เอาล่ะก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
อืม
ก็อย่างที่บอกนะ Ichiban Kuji อย่างที่บอกทุกรางวัล
อืม
มีรางวัลใหญ่ทุกรางวัลขึ้นอยู่กับดวง
อืม ใช่
ว่าเราจะได้ไม่ได้ขอบคุณพี่ไปนะครับที่อุตส่าห์มาเปิดที่ร้าน Spirit Toys นะครับของเรา
เออ เมกะพลาซ่า
นะก็แวะมาชั้นหนึ่งตอนนี้ฉลากเราก็มีหลายๆเรื่องเข้ามา
สะพานเหล็ก อืม
ก็ติดตามที่เพจ Spirit Toys แล้วกันเพราะว่าบางทีของใหม่มาเราจะแจ้งในเพจ
ใช่
ยังไงก็รีบติดตามกันดูแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับช่วงนี้ก็โควิดก็รักษาตัวกันดีนะครับ
นะ มา
ไปไหนมาไหนใส่แมสกันนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ตอนหน้าเป็นรายการเดี๋ยวมาดูวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
ตาดาดาดาตา
มาแล้ว มึงจะเต้นทำไมเนี่ย
คนละรายการนี่
เอาเหรอ
<laughs> โอเคบ๊ายบาย
มาแล้ว